ขอเชิญท่านนายกและก็
ไปหลังจากนี้เราจะไปดูเขื่อนน้ำคับกันนะครับ
คณะที่มาร่วมรับประทานอาหารครับกับท่านผู้ใหญ่ฝั่งโต๊ะฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านนายกแล้วก็คณะผู้นำท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ร่วมรับประทานอาหารนะคะแต่ส่วนเวทีนี้ครูขอมอบให้กับคณะผู้จัดงานนะคะสำหรับสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะคะปีหน้าว่ากันใหม่นะคะ
ครับผม ครับผมปีหน้าน่าจะใหม่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับประตูทางเข้า บ้านขนน้ำคับ นี่ครับสะพานบ้านขนน้ำคับ ไปครับเรา เราไปดูเขื่อนกัน ไปดูเขื่อนขุนน้ำคับ นานมากไม่ได้มาตรงนี้ นี่ครับเจอสาวๆ เจอสาวๆอยู่สองคน โอ้โห ไม่ได้มานานมากครับที่นี่เจริญมาก มีบ้าน มีไฟ มีบ้านมีไฟ มี มิเตอร์ มี นานครับไม่ได้มาบ้านเขา เจริญมาก คิดถึงครับคิดถึง เอ้า เขื่อนไม่รู้ไปทางไหนละ น่าจะทางนี้นะ